สวัสดีเพื่อนๆเกษตร สวัสดีท่านผู้ติดตามทาง YouTube เออห่างหายกันไปนานหลายเดือนเลยไม่ได้ทำวิดีโอ มาครับวันนี้มาพามาดู การเตรียมแปลงผักชีเนาะ เป็นผักชี แปลงค่อนข้างใหญ่สิบห้าไร่นะรุ่นนี้นะ ก็ใช้ระบบท่อแบบ ตายตัว <coughs> ก็ เดินท่อมาสองสามวันแล้ว หลังจากที่ไถเสร็จ หว่านลงเม็ดเสร็จก็ เริ่มเดินระบบท่อกัน วันนี้เดี๋ยวพามาดู ระบบท่อสปริงเกอร์แปลงนี้เอาแบบตายตัวนะตั้งสปริงเกอร์แบบตายตัวก็ ค่อนข้างจะเปลืองงบนิดนึง อลังการงานท่อกันเลยทีเดียววันนี้ วันนี้น่าจะ test น้ำได้ อ่ะปูปลาลูกมา อืม ระบบท่อแบบสปริงเกอร์ตายตัว อยู่ในสวนผลไม้ เป็นผลไม้รวมนะเพื่อนๆยังไม่โตเราก็ยังสามารถปลูก พืช เตี้ยๆต่ำๆได้อยู่ อย่างพวกผักชีกุ้ยช่ายผักกาดยังได้อยู่ ผลไม้เพิ่งจะลงได้ ปีเดียว อลังการงานท่อเลยพี่น้องเอ้ย นี่พามาดูนี่เป็นแปลงผักชี สิบห้าไร่ นะ เป็นระบบสปริงเกอร์ตายตัว ยังต่อกันไม่เสร็จ ระบบท่อเนี่ยผมก็เคยทำ คลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันไปแล้วว่าการใช้ท่อขนาดไหนใช้อุปกรณ์อะไรบ้างก็ นะ คิดว่าคง ไม่พูดซ้ำตรงนี้ ก็เพื่อนๆก็ดูเอาแล้วก็ นำไปปรับใช้กันได้ ถามว่าดีไหมระบบนี้ดี ระบบน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อเสียคือ ค่อนข้างจะเปลืองนะเพื่อน เออเช้าๆนะ กินกาแฟด้วย เดี๋ยวรอคนงานออกมา ระบบนี้นี่ เปลือง งบประมาณสูงมาก เฉพาะค่าท่อค่าอุปกรณ์นี่ก็ ห้าหมื่นกว่าแล้วนะ แต่ข้อดีก็คือระบบน้ำมันร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงทุกจุด ใช้เวลาน้อยเปิดสักสามชั่วโมงนี่ทั่วแล้ว ไร่หนึ่งก็ แปดสิบหัว หรือร้อยหัวก็สามารถเปิดได้ ใช้เวลาน้อย ประหยัดน้ำมันติดเครื่องสามชั่วโมงพอ แต่ถ้าเป็นระบบลากสายยางก็ ก็ติดเครื่องทั้งวันแล้วก็เปลืองค่าแรงคนงาน ก็อยู่ที่ทุนนั่นนะเพื่อนๆนะ อยู่ว่าถ้าเราทุน หนาหน่อยแล้วก็เอาดีๆ เอาแบบ สบายอะระบบนี้คือสบาย เดินเปิดเดินปิดอย่างเดียว สองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงจบ แต่ถ้าไม่มีทุนก็ต้องยอมลากสาย ระบบลากสายก็ลากกันทั้งวันนะ อันนี้เป็นแปลงผักชีนะผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับผักชีให้เพื่อนๆเกษตรได้ดูแล้วนะ ก็ปีนี้ก็มา ผักชี เป็น เป็นแปลงนี้ไม่เคยปลูกผักชีนะก็เลย ลงผักชี ผักชีปลูกซ้ำๆมากก็ไม่ค่อยดี ถ้าซ้ำเกินสามรุ่นสี่รุ่นแล้วก็ไม่ดีละ ไม่ดีเพราะอะไร ยาคุมพี่น้อง โดนยาคุมซ้ำๆซ้ำๆนะมีผลกับเม็ดผักชี ออกมานี่พิการเลย หรือไม่ออกเลยด้วยซ้ำ เพราะนั้นไม่ควรจะซ้ำที่เดิมมาก ก็พามาดู การเตรียมแปลงผักชีกันนะว่าการเดินระบบท่อ เดินระบบน้ำระบบน้ำนี่ถือว่าเป็นระบบที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ระบบนี้ก็จะดีกว่าน้ำพุ่ง ดีกว่าระบบลากสาย นะฮะ ก็สามารถปลูกพืชได้หลากหลาย ถ้าเราจะปลูกพืชสูงแล้วก็ต่อหัวสปริงเกอร์ วันนี้พามาดูการเตรียมแปลงนะ เตรียมแปลงเตรียมระบบท่อคิดว่า พรุ่งนี้น่าจะเทน้ำได้ หลังจากที่เรารดน้ำก็อย่างว่าห้าวัน ฉีดยาคุมนะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำวิดีโอมา นานเลย หลายเดือนนอกจากยุ่งอยู่หลายแปลง เหนื่อยมาก หลายอย่าง ก็โอเค พามาดู ระบบก็จะประมาณนี้ นะ ปักไม้แล้วเดี๋ยวเริ่มตั้งหัวสปริงเกอร์กัน วันนี้ โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวพบกันใหม่ คลิปหน้า